วันพุธที่ แปด มิถุนายนนะครับ เรามีนัดพูดคุยกับ สองหนุ่มหล่อและก็หนึ่งสาวสวยที่มาจากเวทีเดอะสตาร์นั่นเองนะครับสำหรับเนสยุทธนานะครับ นทพนายังกูลและก็แอมสิริพงศ์ซึ่งเป็นเดอะสตาร์ดาวดวงใหม่ที่คนทั้งประเทศเป็นผู้เลือกนะครับกับช่วงของ New Generation Zone วันนี้ซึ่งก็ตอนนี้เดอะสตาร์ก็มาอยู่ที่ห้องส่งกับเราแล้วเดี๋ยวเราไปทักทายกันก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าขอเสียงปรบมือต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับ
ตบด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
กับพี่รุธและก็ New Generation Zone นะครับวันนี้โหยินดีมากเลยที่ได้มาเจอเจอตัวจริงวันนี้นะครับแล้วก็เป็นไงบ้างครับแฟนๆวันนี้มารอกันอย่างแน่นเลยครับแต่ละคน
รู้สึกตื้นตันจังเลย
เออ ดีใจมากๆไม่ไม่
ไม่
ขนาด
ไม่คิด
ไม่
ฝนตก
ว่าจะมา
คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้
เยอะขนาดนี้ใช่ครับ
ใช่ขนาดฝนตกขนาดนี้ยังมารอพวกเราค่ะ
วันนี้วันๆเหมือน
ใช่ครับ
ขอบคุณมาก
กันเพราะว่ามีทั้งฝนตกฟ้าร้องเลยเนาะวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าน้ำท่วม
ระวังระวัง
น้ำท่วมด้วย
ครึ่งรถ
ใช่ครับ
ครึ่งรถมอเตอร์ไซค์ครับ
ระวังเป็นหวัดกันนะครับยังไงดูแลสุขภาพด้วยครับ
ครับอ่าวันนี้เราก็ต้อนรับทั้งเนสโนตและแอมเข้าสู่ New Generation Zone นะครับมาถึงห้องส่งกันแล้วก็ให้ทักทายแฟนๆอย่างเป็นทางการตอนนี้ฟังอยู่เจ็ดจังหวัดของเหนือตอนล่างเลยครับวันนี้
โอ้โห
โอ้
ครับผม
อ๋อ
อ่าเริ่มที่โนตก่อนเลยครับ
ก็สวัสดีทุกคนมากนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พวกเรา The Star เจ็ดมาโดยตลอดค่ะพวกเราดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
ครับผมก็สนับขอบคุณมากนะครับที่สนับสนุนพวกเราเดอะสตาร์เจ็ดมาโดยตลอดนะครับ ก็ทักทายไปกับเมืองน้อยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ <laughs> เนส
ครับขอบคุณพี่น้องชาวเหนือทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้หมู่เฮาเดอะสตาร์เจ็ดแล้วก็เดอะสตาร์ตั้งแต่ตั้งแต่หนึ่งมาเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับโอ้วันนี้อู้กำเมืองกันตั้งแต่ตอนต้นรายการเลย
นั่น
เพราะว่าเรามีหนุ่มเหนือมานะหนุ่มเหนือนะวันนี้
ครับ
พี่ดีเจเองก็เป็นคนเหนือเหมือนกันครับวันนี้เราคนบ้านเดียวกันเนาะ
ครับคนบ้านเดียวกัน
อ๋อครับผม
นะครับ ก็อ่าถ้าเป็นโน้ตนี่ก็คือเชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เนสด้วย
<laughs> เชียงใหม่ครับ
แอมพะเยาครับ
แอม หนุ่มพะเยานะครับ
ครับผมเป็นคนพะเยาครับ
ไม่เข้าพวก
อยู่อยู่แถวไหนครับ
อยู่อำเภอเจียงคำจังหวัดพะเยาครับ
อ๋อครับผมก็
ข้อใดไม่เข้าพวก
พะเยาครับ
ครับ วันนี้มาสามคนแล้วตุมตามเพื่อนๆคนอื่นทำไมไม่ได้มาครับวันนี้
อ่าติดงานครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีการแบ่งสายออกไปตามภาคต่างๆครับ
อ่า ใช่ติดงานติดภารกิจกัน
ใช
ผม
ใช่
อืม
ก็แบ่งกันมา
่ค่ะ
ครับก็แบ่งๆ
ครับ
ครับผม
กันไปนะครับแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับการมาเยือนพิษณุโลกเห็นว่าไปสัมภาษณ์มาหลายที่มากเลยแล้วก็เห็นบอกว่าไปเยี่ยมร้านเทปต่างๆด้วยนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แฟนๆแฟนๆน่ารักไหมที่พิษณุโลกครับ
โอ้น่ารักมากน่ารักมากครับ
น่ารักทุกคนครับ
ประทับใจอะไรบ้างที่นี่
ด้วย
ทุกคนเหนียวแน่นมากแบบ
ใช่ คือเราไม่เราไม่คิดมาก่อนว่าเราจะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นขนาดนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ครับผม
อืมแล้วทำไมรอบนี้ถึงต้องเป็นเราสามคน
เพราะเราเป็นคนเหนือค่ะ
ข้อใช่
ถูกต้อง
อ๋อ
เราเป็นคนเหนือด้วยครับ
ครับ
ต้องเลือกเราเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> พอดีว่าว่างงานพอดีครับ
เนี่ย
จับฉลากมา
ครับประมาณนั้น
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นการเดินสายมาพบปะกับแฟนๆต่างจังหวัดดีเจ หลายๆที่ด้วยกันนะครับแต่ไม่ได้มาคอนเสิร์ตใช่ไหมรอบนี้
อ๋อไม่มี
ยังครับยัง
ไม่มีครับ
ค่ะ
ยังไม่มีนะครับก็ถือว่าวันนี้เราก็ได้มาพบกันที่นี่วันนี้เป็นยังไงบ้างครับมาพิษณุโลกแล้วไปทานอาหารมื้อเที่ยงที่ไหนเอ่ย
ครับ อ่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรขาห้อย
ที่ไม่กินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
ห้อยขาเออ
ก๋วยเตี๋ยวขาห้อย
ขาห้อยอะไรของพี่เนท
พูดซะน่ากลัวเชียวพี่เนท
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาครับ
นึกว่าหนังสยองขวัญ นะครับก็ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ
อ๋อวันนี้เป็นแฟนเป็นไงเป็นแฟนจำได้ไหมแบบไปตามที่ต่างๆตาม
แล้วก็ไปไหว้พระ
ก็
ก็
กรีดอะไร
จำได
ก็จำได้
ก็มีครับ
้ค่ะ
มีบ้างครับ
ไปไหว้พระพุทธชินราชมาด้วยครับผม
ใช่ครับ
อืมไปไหว้หลวงพ่อใหญ่มาแล้วนะครับก็แสดงว่ามาถึงแน่นอนแล้วตรงนี้นะครับสำหรับในส่วนของพิษณุโลกแล้วก็อย่าลืมไปชิมกล้วยตากด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ค่ะ
แล้ว
แล้วครับ
มีเคลือบช็อกโกแลตด้วยครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
ครับก็ถือว่าวันนี้นะครับต้องมาถามกันสักนิดนึงก็แล้วกันว่าสำหรับการที่ The Star ออกอัลบั้มนี้มาก็คือแต่ละคนนี่ก็คือจะเป็นบุคลิกของแต่ละคนเลยใช่ไหมครับยังไงบ้างสำหรับเพลงที่เสนอออกมา
ใช่ค่ะก็ยังตกดึกอ่ะของนนท์ละกันก็จะเป็นอ่า
ครับ โน้ต
นนพูดอะไรอ่ะ
<laughs> มันดึกแล้วค่ะ
อ๋อตามติจะนอนแล้วยังครับเนี่ย
น้องน้องน้องเริ่มเบลอครับ
เลยเวลานอนแล้วค่ะ
น้องเริ่มเบลอแล้ว
ขออนุญาตจูนแป๊บหนึ่งนะครับ
จูนครับจูน
อ่าโอเคครับต่อพี่น็อต
โอเค ต่อครับ
จูนแล้ว
งั้นเราไปเริ่มที่พี่แอมกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
นั่นไง
อ่า
อ้าวเมื่อกี้ถามอะไรนะ
เพลงของแต่ละคนไง
อ่าเพลงแต่ละคน
อ๋อ อ๋อจะบอกว่าคือแต่ละคนก็มีสไตล์เป็นของตัวเองที่หลากหลายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
เราก็มีทั้งทั้งแปดเพลงของพวกเราก็หลายแนวแล้วแต่ว่าใครจะชอบยังไงก็ลองฟังดูครับผม
แปดบุคลิก ครับ
ก็คือจะบ่งบอกความเป็นตัวเองเลย
ใช่ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าตัวเราเป็นอย่างนี้ นะครับแล้ว <laughs> อ่าแล้วโน้ตโน้ตตอบได้ยัง
อ๋อ
จูนได้ยังครับ
อ๋อ
ต้องเบลอ
ได้ค่ะได้
เร็ว
ก็ก็อาจยกตัวอย่างเช่นเพลงของโน้ตนะคะก็จะเป็น
อ่า
ครับ
แนวน่ารักใสๆก็เป็นบุคลิกหนึ่งของโน้ตค่ะคือแบบบุคลิกหนึ่งก็เก็บไว้ก่อนเงี้ยเดี๋ยวคนอื่นตกใจค่ะ
อืมครับผมแล้วเนสล่ะครับเพลงเป็นยังไงบ้าง
ครับก็เป็นสไตล์นี้เลยครับที่แบบเป็นผู้ชายอบอุ่นแบบอ่า แบบเนิบๆช้าๆหน่อยครับแล้วก็มันเป็นเพลงออกแบบของเนทเป็นให้กำลังใจคนที่กำลังท้ออยู่ครับ
อืมครับผมก็เป็นสไตล์อ่าผู้ชายแบบสบายๆนะครับแล้วก็
ไม่สบายเท่าไหร่ครับ <laughs> ครับ
ไม่สบาย
ไม่โดนแดดค่ะถึงขาวจั๊วะอย่างเงี้ย
ครับ
นั่นไง
อืม
แดดไม่ได้ส่อง
อืม
แดดไม่ได้ส่องอืมครับ
ทั้งวันทั้งคืน
ครับก็
ขายเพลง
ถามความรู้สึกละกันครั้งแรกที่เราได้เห็นเนื้อเพลงที่เราจะร้องเนี่ยนะครับแต่ละคนรู้สึกยังไงเพราะว่าเป็นเพลงที่ไม่ใช่เพลงของใครแล้วเป็นเพลงของเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าฝันเหมือนกันว่าชีวิตนี้จะมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วไม่คิดว่าฝันมันจะเป็นจริงครับพอได้เพลงมาก็คือตื่นเต้นมากแล้วก็
อืม
ทำอะไรไม่ถูก
ตอนตอนแรกเขาเรายังถามกันเลยว่าตอนนี้เราฝันไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับตอนติดเดอะสตาร์ครับ
อืม ครับ
ตอนที่แบบได้เพลงแรกนะครับ
ครับผม ครับผม
เหมือนเออฝันไปหรือเปล่าเนี่ยเราก็หยิกแขนตัวเองอะไรเงี้ยครับ
อืมมาไกลเกินฝัน
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ ครับโน้ตล่ะครับเป็นยังไงบ้างพอได้ยินเอ่อได้เห็นเนื้อเพลงนี้แบบว่าโอ้โหเป็นเพลงของเราเลย
ก็ตื่นเต้นที่จะได้ลองร้องดูค่ะตื่นเต้น
เพราะว่าฝันเป็นจริงแล้วนะครับกับ
ใช่มีเพลงแล้วค่ะ
<laughs> รักแบบไม่ต้องแอบรักเดี๋ยวให้นทพูดถึงเพลงนี้ก่อนละกันนะครับว่าไปแอบรักใครยังไงบ้างเพลงนี้
อ๋อเพลงนี้มันตีความมากกว่านั้นค่ะคือนนไม่ได้ตีความว่ามันเป็นความรักกับผู้หญิงผู้ชายแบบไปแอบรักใครหรืออะไรอย่างนี้ตีความว่าเหมือนกับว่าเราต้องการให้ทุกคนมารักกันเราก็เลยแบบไม่อยากให้ทุกคนมาแอบรักแล้วอย่างเงี้ยก็จะได้มีรักแบบไม่ต้องแอบรักกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดได้ดู เอ็ม วี นั้นก็จะเข้าใจว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ
เอ็ม วี จะเป็นคำตอบของทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ค่ะเพราะไม่มีไม่มีพระเอกค่ะมีมีเพื่อนๆมาเล่นด้วยค่ะ
ครับ เพราะไม่ไม่ได้จ้างใครนะครับไม่ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ค่ะล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่
จ้างจ้างเพื่อนๆครับ
ประหยัดงบ
ค่ะเพราะว่า
จ้างเพื่อนๆครับตอนนี้นนท์ก็ยังติดตามเพื่อนๆอีกเจ็ดคนอยู่นะครับเพราะว่านนท์ได้จ้างพวกเราทั้งเจ็ดคนมาเป็นอ่าเพื่อนๆร่วม
<laughs> ครับ อ๋อครับ
เอ็ม วีครับผม
ครับก็รู้สึกว่าอบอุ่นเนาะเพราะว่าได้มีเพื่อนๆมาเป็นเพื่อนด้วยในเพลงนี้
ใช่ค่ะแล้วก็เพิ่มความหมายกับเพลงค่ะ
ครับอืมนะครับก็เพลงนี้นี่อ่าเป็นเพลงที่น่าจะตอบโจทย์แล้วก็เป็นเพลงที่เหมาะกับบุคลิกใสๆของนทด้วยนะครับกับงานเพลงที่น่าจะถูกใจคนที่อาจจะไม่แน่ใจเวลาไปรักใครใช่ไหมครับตรงนี้
น่า
ก็ประมาณนั้นค่ะสำหรับคนโสดค่ะ
ครับ อ่านะครับทีนี้มาถึงแอมบ้างนะครับสำหรับภวังค์นั่นเองนะครับเพลงนี้ก็ตกอยู่ในภวังค์แห่งความรักนะครับแต่เป็น
ครับผม คนละเพลงหรือเปล่าครับ <laughs> ใช่ครับใช่
ใครครับ ที่ตกใจนึกว่านึกว่าพูดผิด
<laughs> ใช่ก็เป็นเนื้อหาประเนื้อหาเนื้อหาของเพลงก็คือประมาณว่าเราไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็เหมือนกับอารมณ์เพ้อครับเพ้ออยู่ในภวังค์ของของผู้หญิงคนนั้นตลอดเวลาครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ถึงแต่เขาอะไรอย่างนี้
ครับ
ครับผม
ตามปกติเพ้อบ่อยไหมครับเพ้อถึงใครต่อใคร
ก็เพ้อถึงหลายๆคนนะครับที่ที่แอมคิดว่าแอมกำลังอยู่ในภวังค์อยู่ครับ
อืมครับ
น่าเน่ามากกระโถนสักใบหนึ่ง
ก็ถือว่าเพลงนี้ก็เหมือนกับมอบให้กำลังใจเออคนที่ให้กำลังใจแอมด้วยใช่ไหมครับที่ติดตามมาตลอดเลยนะครับรวมถึง
ครับผม ใช่ครับ
เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องด้วย
ครับผม
ครับเป็นไงบ้างที่บ้านเจ้าเหนือเขาฟังเพลงของเราแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
บอกว่าบอกว่าเพราะมากครับผมเป็นการทั้งให้กำลังใจพวกเราดีมาก
ภวังค์
<laughs> เอาใจช่วยอะไรอย่างนี้ก็บอกว่าอยากให้อยากให้เอ่อมีเรตติ้งดีๆอะไรอย่างนี้ทั้งทั้งพวกทั้งพวกเราทั้งแปดคนเลย
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
มาถึงเนสนะครับแดดไม่ได้ส่องทั้งวันทั้งคืนนะครับก็ถึงว่าถึงขาวผ่องขนาดนี้
ครับ ใช่ครับ อืม <laughs> จริงๆแอมขาวกันเน็ตอีกนะครับ
ไม่เชื่อ
นั่นไงขาวกันอีกครับก็เป็นเพลงแบบสไตล์แบบ
ทำไมอ่ะ
เป็นป๊อปช้าอบอบอุ่นให้กำลังใจคนที่อกหักมันแบบอย่างแอมนะครับสมมติสมมติตกอยู่ในภวังค์ของคนอื่นเนี่ยเนาะแบบจีบเขาไม่ติดเนี่ยนี่ก็แบบเข้าไปให้กำลังใจอย่างเงี้ยครับ
เหมือนกับพี่เนทเป็นแดด
อืม
อ่
อุ่น
อ่า
าแดดไม่ได้ส่องทั้งวันทั้งคืนครับ
<laughs> ครับผมก็
ครับ
ถือว่าเพลงแต่ละเพลงก็อาจจะมีเรื่องราวของอารมณ์ที่หลากหลายนะครับในชุดนี้นอกจากอารมณ์พวกนี้แล้วเราก็มีหลายอารมณ์ใช่ไหมครับเพลงในอัลบั้มนี้อยากจะแนะนำเพลงอะไร
ครับ
เพื่อนๆที่ร้อง
ก็ยัง
แนะนำทุกคนเลยแล้วกัน
ใช่
ของทุกคนเลยอ่ะของ
อะ
มาก็ของตุ้มตามครับจินตนาการ
ตูมตาม ก็จินตนาการตอนนี้ก็ฮิตติดชาติกันทุกทุกชาติเลยในในกรุงเทพต่างจังหวัดด้วยครับ
อ่าใช่ ครับผม
ครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีเพลงของพวกเราตามๆมา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะวันนี้
นะครับ
ก็
เพลงแอบมีน้ำตาของซิวี่ได้ปล่อยออกมาแล้วนะคะก็อยากให้ทุกคนขอกันด้วยค่ะ
อ่า
อืม
ครับผม
อืม
ครับ
แล้วก็มีเพลงของพี่กวางครับพูดว่ารักไม่หายเหงา
อืม ครับ
ครับ
ครับผมก็จะเป็น
เพลงของน้องแอปเปิลอ่า
รักเดียว
รักเดียวใจเดียวแป๊บเดียวครับ
ใจเดียวแป๊บเดียว
อืม
ก็แบบใสๆน่ารักตามตามสไตล์น้องเขาครับ
ใช่แล้วก็ของพี่จู
ครับ
จูเนียร์ครับผม
เนียร์ อาร์ แอนด์บี
อ่าอาร์
ค่ะแล้วก็มีแรปด้วยค่ะ
แอนด์ บี
เจ็บ
ครับ
กลิ่นไอเคป๊อป
แต่ยิ้มได้ครับ
ครับ
อืมแล้วเป็นไงพอปล่อยตามวิทยุแล้วเนี่ยเราเป็นตัวผู้ร้องเองนี่ไปแอบฟังวิทยุไหมคลื่นนั้นคลื่นนี้เปิดเพลงเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีไหม
เขินครับ
เขินไหมเขินไหมฟัง
<laughs> พอได้ยินได้ยินก็เขิน
ใช่ได้ยินแล้วจักรจี้ค่ะ
ก็แบบว่าต้องอาศัยช่วงปรับตัวเนาะแบบว่าต้องฟังไปสักพักก่อน
ครับผม
ครับบางทีก็เขินเสียงตัวเองเหมือนกันครับ
นะครับ อืมนะครับผมก็ในโปรดิวเซอร์ที่แต่งเพลงต่างๆให้เราในชุดนี้นี่คือมีใช้โปรดิวเซอร์เยอะเหมือนกันนะครับใช่ไหมครับ
ครับผมก็
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ครับ
แล้วแต่ว่าเราจะดูว่าอ่าพี่โปรดิวเซอร์เขาจะดูว่าเขา
เหมาะกับคนไหน
เหมาะกับคนไหนแล้วก็อยากแต่งเพลงแนวไหนมาให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ครับผมเอาละครับก็วันนี้นะครับมาสัมภาษณ์ที่นี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะมี มีน้องๆเนี่ยนะครับก็ฝากคำถามกันมาด้วยนะครับถึงแต่ละคนนะครับที่ก็ฝากเขียนคำถามกันมาโน้ตน้อยๆนะเดี๋ยวฝากเดี๋ยวถามกันบางส่วนก่อนละกันนะครับ
ได้ค่ะ
อ่าเริ่มที่โน้ตก่อนละกันนะครับว่าน้องๆบอกว่าโน้ต จะไปต่อมหาวิทยาลัยคณะอะไรอยากจะเข้าที่ไหนต่อไปในส่วนของการเรียน
อยากตอนนี้คือความจริงอยากเรียนต่อประมาณแนวศิลปะค่ะแต่ว่าที่เมืองไทยถ้าเกิด เราต้องเข้าอินเตอร์ไงค่ะเพราะเรียนอินเตอร์มาตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะและที่ที่เมืองไทยอย่างเงี้ยมันไม่มีเออเป็นวิจิตรศิลป์อินเตอร์อย่างเงี้ยก็เลยจะเข้าเอ่อออกแบบนิเทศศิลป์แทนซึ่งก็ใกล้เคียงใกล้ใกล้เคียงกันค่ะ
ครับ อืมเป็น
ที่ ไม่จุฬาก็มหิดลค่ะ
ครับผมก็ขอให้สมตั้งใจด้วยนะครับโน้ต
จุฬา
ขอบคุณค่ะ
นะครับก็อ่านอกจาก อูคูเลเล่แล้วยังมีเครื่องดนตรีอะไรที่โน้ตชอบเล่นอีกบ้าง
กองชุดค่ะ
กลองชุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมก็ซุ่มเล่นอยู่เหรอครับหรือยังไง
ก็ไม่มีหรอกค่ะเพราะมันมันใหญ่แล้วมันแพงค่ะก็เจอที่ไหนก็ไปเล่นของเขาค่ะ
เดี๋ยวแฟนคลับซื้อให้เลยนะครับพอ
อุ้ยไม่เป็นไรไม่
โอ้
รู้แล้ว
เป็นไรค่ะไม่ต้อง
<laughs> ไม่รบกวน
ค่ะรบกวน
ครับอ่าแอมบ้างละกันนะครับ
ครับผม
ตอนนี้พี่แอมเรียนที่ไหนถามมานะครับแล้วก็ถามว่าตั้งใจจะเป็นนักร้องต่อไปหรือว่าจะเป็นนักกฎหมายเหมือนที่เตรียมเรียนด้วย
พี่เอ็มกำลังเรียนอยู่ที่อนุบาลช้างน้อยค่ะ
ใช่ครับไม่ใช่แล้ว ผิดที่เรานิติจุฬาครับผมตอนนี้เรียนที่นิติจุฬาแล้วก็
ครับ
คิดว่า ผมอยากจะทำงานด้านการร้องเพลงบันเทิงต่อไปแต่ว่า ก็เรื่องเรียนแอมก็คงไม่ทิ้งอะครับก็เอาให้มันจบแล้วก็ ไม่รู้ว่าโอกาสข้างหน้าจะจะยังไงจะมีโอกาสทำทำผลงานเพลงด้านนี้ต่อไปอยู่อยู่ในวงการต่อไปหรือเปล่า
เราจะไปเป็นผู้พิพากษา
ครับ
เออไม่รู้ก็
อ่าเป็นนักกฎหมายผู้พิพากษาสุดหล่อ
ใช่ก็
นะครับ
รอเหรอ
เอ่อก็แล้วแต่ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ใช่ตรงนั้น <laughs> ผิดที่แล้ว <laughs> ครับผม
ครับอ่าก็ต้องติดตามต่อไปนี่เป็นความฝันของเนสนะครับก็
ครับ
แอมครับ
ต้อง อ่า
ของแอมครับ
ของของแอมอยู่เลยนะครับยังไม่ได้ถึงเนสเลยนะครับต่อไปเนสบ้างแล้วล่ะนะครับสำหรับเนสเป็นยังไงบ้างนอกจากนักร้องแล้วนี่เนส
ครับ ครับ
ฝันอะไรอีกบ้างในวงการอยากเป็นพระเอกไหมเพราะว่าบางคนว่าหน้าตาหล่อเหลาขนาดนี้ ใช่ไหม
ไม่อ่าก็ก็ไม่หรอกครับบางทีก็น้อยกว่าแอมนิดนึงครับ
ยาวมาพี่เนท
<laughs> ก็อยากอยากจะทำหลายๆด้านครับอยากจะหาประสบการณ์หลายๆด้านแล้วก็ อันนี้ก็แล้วแต่ทางผู้ใหญ่เขาจะ อ่าให้เรา
ให้โอกาส
ไปทางไหนไปให้โอกาสเราไปทางไหนทางไหนครับ
ครับผม
ครับ
แต่ก็ยังยังไม่ทิ้งเรื่องเรียนครับเดี๋ยวจะเรียนต่อครับ
ครับผมเรียนด้านไหนครับเน็ต
ครับผม อันนี้จบการท่องเที่ยวมาครับเดี๋ยว
อืม
นี่คิดว่านี่จะต่อทางทางสายบริหารครับ
ครับก็
การจัดการครับ
ไม่ทิ้งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราก็
ใช่ครับ
ทำงานตรงนี้ให้เต็มที่ก่อนนะครับในส่วนของการทำงานตรงนี้เดี๋ยวน้องๆทางบ้านนะครับอยากจะถามอะไรหน้าไมค์นะครับสองหกหนึ่ง
ครับ
สองสามสี่แล้วก็ศูนย์ห้าสองหกหนึ่งห้าหกเจ็ด ก็จะเปิดสายให้สักเล็กน้อยก็แล้วกันนะใครที่อาศัยความไวกดเข้ามาก่อนเห็นไหมครับ
โอ้
<laughs> ตามตามสั่ง
เร็วมาก
เร็วมาก
ตามสั่ง <laughs> เร็วมากเลยสายนี้นะครับก็อาจจะให้สักสายสองสายในช่วงนี้ก่อนแล้วก็ก่อนจะไปพักฟังเพลงเนาะดื่มน้ำดื่มท่ากันนิดนึงนะครับ
ครับ
อ่านะครับมาที่สายนี้ก่อนละกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเบบี้ทั้งสี่คน
หึ
ฮะ
อ่าเบบี้แวร์โลกๆนะ นี่แก่แล้วจะแนะนำ step อะไร step ไปผู้นำแล้วกันหกข้อ หนึ่งเก่งภาษา
ครับผม
สองคุณภาพทุกด้าน สามคุณภาพข้อมูลและวิธีแก้ไข สี่คุณภาพผลงานห้า คิว เอ คิว ซี ในการตรวจสอบที่มีคุณภาพ และหกมีวิสัยทัศน์ที่มีคุณภาพ
ครับ
ครับ
จบแล้ว
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ลองฟังบทก่อนนิดหน่อย แต่งเล่นๆแต่งเล่นๆแต่งเล่นๆนะ
ครับผม
ครับ
อ่าโอเคครับแฟนคลับใครครับเนี่ย
สงสัยจะเป็นแฟนคลับพวกเราทั้งทั้งแปดคนเลยครับ The Star เจ็ด
ตั้งแปดคน
อ๋อครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
สายนี้นะครับ <laughs> มาใน <laughs> โน้ตขำเลย
เราเป็นคนอารมณ์ดีค่ะ
ครับก็อ่าเดี๋ยวเราจะพักกันสักนิดนึงก่อนนะครับเดี๋ยวเข้ามาคุยกันต่อตอนนี้อยากจะให้เลือกเพลงดีกว่าอ่ะอยากจะให้ แฟนๆที่บ้านฟังเพลงอะไรช่วงนี้ ในอัลบั้มนี้ครับที่ยังไม่ได้เปิดเลย
เอาเป็น
เพลงซีวีไหมน้อยก็ปล่อยมา
อ่าลองฟัง
อ่า
แล้ววันแรกค่ะ
ใช่วันนี้เป็นวันแรกที่เพลง
แอบ แอบมีน้ำปลา
แอบมีน้ำปลา
เพลง ไม่ใช่แอบมีน้ำตาครับ
แอบมีน้ำตา
ครับผมลองฟังดู
เอาแอบมีน้ำตานะครับของซีวี
ครับผม
ครับ
นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปฟังแล้วก็เดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวแล้วกลับมาพบกันในช่วงหน้ากับ New Generation Zone